เหล่าทาสควรรู้ ห้ามเปลี่ยนอาหารน้องแมวโดยทันทีนะ ไม่งั้นท้องไส้จะปั่นป่วน เพราะเจ้าเหมียวเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลำไส้ที่ sensitive มาก การเปลี่ยนอาหารโดยทันทีจะทำให้น้องเหมียวเกิดปัญหาทางระบบย่อยอาหารได้
อาจ เช่น
อาการท้องเสีย อาเจียน หรือเบื่ออาหารได้ หากต้องการเปลี่ยนอาหารให้กับน้องแมว ควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป หากอยากเริ่มให้น้องแมวเริ่มทานอาหารคานิว่ามาดูวิธีการเปลี่ยนอาหารแมวอย่างถูกต้องกัน
เรา
จะใช้เวลาเปลี่ยนอาหารทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ โดยวันที่ หนึ่ง และ สอง เทอาหารเดิม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผสมกับอาหารแมวคานิว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผสมแบบนี้ให้น้องทานได้เลยนะคะ วันที่ สาม และ สี่ เทอาหารเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผสมกับอาหารแมวคานิว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เทแบบครึ่งต่อครึ่งกันเลยค่ะ วันที่ ห้า และ หก เทอาหารเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผสมกับอาหารแมวคานิว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และวันที่ เจ็ด สามารถให้อาหารแมวคานิว่าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เคล็ดไม่ลับ หากน้องแมวเริ่มมีอาการท้องเสีย หรือไม่ยอมทานอาหารแล้ว ให้ชะลอการเปลี่ยนสัดส่วน และวนกลับไปในที่สัดส่วนที่น้องยอมกินก่อนหน้านี้นะคะ แค่ค่อยๆปรับ ก็ช่วยให้การเปลี่ยนอาหารของน้องแมวได้อย่างราบรื่น แค่นี้ทั้งทาสและเจ้าเหมียวก็ happy ค่ะ
ถูกใจคนรู้ใจแมว Kaniva